ไม่ได้
ใช่
โอ๊ยเครื่องบิน
เราก็อธิบายแล้วว่า
ภาษาอังกฤษมันออกเสียงได้หลายอย่าง
ก็อธิบายไปแล้วไงว่าหลายสำเนียงแต่ละที่มันไม่เหมือนกันจะให้มันออกเสียงเหมือนกันได้ยังไง
เกนจิออกเสียงเกนจิก็ได้
เกนจิ
เกนจิ
เล่นตัวอะไรดี
อ่า ดีเฟน
เป็น โดราโดโดราโดอ๋อ
มาแป๊บ
เรารออยู่นะจะมีคนเล่นไหมเรารออยู่นะ
อะไรครับ อ๋อ
เย่ เรารออยู่นะ
The true humanity is disorder.
งั้นเวลาซิเมต้าวินแซง Mercy ไปแล้วอ่ะ วินก็เบื่อ
Shield engaged.
ยังไม่มีใครแซงดีว่าเลย
วินชอบให้เมอร์ซี่พูดภาษาเยอรมัน
This would be a perfect location for a Vishkar development.
น่ารักดี
แบบอะไรสักอย่างเนี่ย
โอเคมาละ
Ja, danke.
You are shielded.
โอ้
Aligning defense system.
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะซาย่าซาเลีย
อ่านว่าซาเรีย
อืม
I'll enjoy the quiet while it lasts.
อันนี้วินไปฟังในวิดีโอมาแล้ว
Sentry turret placed.
ใช่ใช่ผมก็ไป
I will shield you.
ดู stream ของอังกฤษมา
ในไอเนี่ยไอที่ BlizzCon น่ะ มันอ่านว่าเขาอ่านไอเจฟมันอ่านว่าซาเรีย
อ่าฮะ
โดน โดน
ละลายเกาะ
ลายมัน
ละลายเกาะ
เฮ้ยมีคนอยู่ข้างหลังคนนึง
ดี
เดี๋ยว
ไหน
แม็กกี้แม็กกี้หลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยโอ้ยหายไปไหนแล้ว
โอ้ย แม็กกี้ตายแล้วแม็กกี้ตายแล้ว
อุ้ย
โอเค
โอเคฟาร่าเรียกเกนจิเกนจิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนเกจิเกจิหลังเกจิหลัง
ไหนไหนเกนจิ อยู่ไหน
กำลังโดนดูด
เรารักเกนจิ
เกนจิไป แล้ว
From light into being.
แล้วก็กระโดดมาอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
โดนดูดโดนดูด
Intruder detected.
แซด อู้เยอะเยอะเยอะโอ้
เยอะเยอะเยอะ
shit
มันย้ายมาฝั่งนี้แล้ว
ขอโฉบหน่อย
ย้ายไปฝั่งอะ
Online.
ตุยโอ้ยโดนอะไรอ่ะ
ฝั่งซ้ายอ่ะฝั่งซ้าย
ตุยแล้วตุยแล้ว
โอ้ยมันดันมาแล้วมันดันมาแล้ว
ฟาร่าบินอยู่อ่ะ
ข้างหลังแมกรี
อุ้ยเห็นแล้ว
อุ้ยเฮ้ยกระตุก <laughs> แหลกย้อนเวลา
ฟาร่า
โอ้โหแม่งขึ้นมาด้านบนบานเลย
ขึ้นไปข้างบนกันหมดเลย
แม็กกี้
ไปก็
อยากได้โล่เราจะเข้าไปบวกแมกรี ตายแล้วตายแล้ว ฟาร่าอยู่ในตึก
เฮ้ย เฮ้ยมันชุบเฮ้ย
ฟาร่าอยู่ในตึกก็เหมือนกับ
เยอะเลยจ้ะ
โอ้ยเดี๋ยว ฟาร่าอยู่ในตึกเหมือนกับนกอยู่ในกรง
เจนจีตาย
เดี๋ยว ขอวาง teleport ก่อนหาที่วางก่อนแป๊บ
My sentry was destroyed.
เมอร์ซี่มันเป็นคน โรมันเหรอ ว่าอะไรวะ
ฮะ เยอรมัน
เออเยอรมัน
โตมันอะไรวะ
โตมัน
Teleporter online.
แม่นี่ใจเย็น
เมาเมา
I have opened the path.
คนเยอรมันคนเยอรมัน
ใช่
ก็เวลาใส่ก่อให้มันพูด danke
ใช่
danke
ไม
พอผมรู้ว่ามี teleport
่
โอ้
ผมไม่รู้
ฆ่า
ยเต็ม
ว่าโรมัน
ตัวตาย
เลย
โอ้โหโอ้โหเยอะเยอะ
โอ้โอ้โอ้
Aligning defense system.
โอ้ตายโอ้โอ้โอ้นี่คนรับโอ้ไม่มีใครมารับเลยโอ้
ผมมี ulti
ไม่ไงอยู่ตรงนี้ไง
My ultimate is ready. I got you in my sight.
ว้าว
อยู่หน้ารถ
โอ้
ขึ้นนั่นเลยอ่ะ
เราอยู่หน้ารถ
มันอ้อมไปไม่ทันแล้วไง
Turret deployed.
เฮ้ยมาทำลายอีกแล้ว
I
แม่งแม็กกี้หลบหลังรถอีก
this high
Perfect alignment.
เฮ้ย
เมอร์ซี่มันตาย ตุยหลังอยู่
ไหน ดีมากโผล่หลังมันไว้ นี่ตายเลยเยี่ยมกูด
อุ้ยหล่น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  เอ้า
แมนนี่
เด้งใส่ตัวเอง
ฟาร่าลาก่อย
เจอแม่งสะท้อนเด้งใส่ตัวเอง
เฮ้ย
From light into being.
ตกใจหมด
ไม่เป็นไรเรามี teleport
ไม่เป็นไรตายกันไป เฮ้ยมัน teleport จะหมดแล้วนะทำไมมันจะหมดเร็วจัง
<laughs>
<laughs> เฮ้ยมันโดนทำลายได้ไงวะ
แสดงว่ามีคนเข้าออก เยอะ
Sentry turret placed.
เดี๋ยว
เฮ้ยเกนจิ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 
ไหนไหนเกนจิอยู่ไหน
ลงไปแล้วมันลงไปแล้ว อุ้ยแม็กคี
อ๋อมีคนมาซ้ายมีคนมาซ้าย
โอ้เจ๊ก้อยนี่มันกลางดง้เลยนะ
โอ ยไรฮาร์ดซ้ายมือช่วยด้วยช่วยด้วย
เอาเหรอ
เออ
หนี
โอ้ยแม็กกี้
หนีเราจะไม่อยู่
หัวแบะ
กี้
teleport สุดท้ายต้องเป็นของเรา teleport สุดท้ายเป็นของเราฮ่าฮ่าฮ่า
I
ไปดิไปดิ
regret mistakes.
ทุกคนจงวิ่งกันมาเองเถอะ
ว้าย
เรามาช่วยแล้ว
อุ้ยโดนหลังโดนหลังโอ้ยโอ้ยโอ้ยหลังเข้าโอ้โอ้ดันดัน
ว้า ว หมดหมดหมด
ยิงไกลเลย
Sentry deployed.
แต่เลนฮาร์ดมันใช้ ulti ทุบพื้นนะอุ้ยไอ้ท่า E เลนฮาร์ดมันเท่าไหร่เนี่ยทำไม
เห็นอยู่
โอ
มันแรงจัง้
ยโอ้ยโอ้ยแรงแรงแรง
ระวังเคนจิข้างหลัง
ผมโดนครึ่งหลอดตายเลย
อุ้ยตายเลย
เลือดเหลือประมาณ 100
อ่า
โอ้โหเดินไกล
เอาตายเอง Fuck you bitch
เปลี่ยนตัวดีกว่า
เมอร์ซี่ฆ่าเมอร์ซี่อ้า
I will follow my path.
ติดแถบ
โอ้ถอยเถอะ เฮ้ยเฮ้ยแม่นี่ระวัง
เฮ้ยยูจินมึง
บอกไม่ทัน
โอ้ย
วิ่งตามเราไม่ทัน
ไลฮาร์ดมันเอา
จะช่วยใครดี
skill ไอ้นั่นน่ะไอ้ปล่อย wave ออกมา
โอ๊ ต โอ๊ตเกนจิหลังกูโอ๊
อย่างน้อยอันติเกนจิฆ่าได้แค่เราคนเดียว
หนีมาหนีมา ฟาร่าแม่งตามมาด้วย
วางป้อม
จอง
โอ้ย ตายห่าไรสัตว์
อุ้ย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 
วางป้อม
ฆ่ามัน ฆ่ามันฆ่ามัน
My turret
มันจะตายแล้ว
ยิงอัตตามัน
เอามันเข้าบ้านได้ถอย
กูไปละ
โอ้
วางกับดักไว้
ตายย่ามีอันติไหมจ๊ะ รวบที
เดี๋ยวไปหาที่วาง ป้อมแหลมๆ
โอ้โหโอ้โห
ก่อน
bye bye เกนจิ
ซาเรีย
<laughs>
ซาเรียเพส อันติหน่อย
แม็กคีมาทางเรานะพี่วิเมื่อกี้
ไปหนีเจ๊ก้อย อยู่ตายคู่แน่นอน
เออ
นั่นไง
ฉันตายคนเดียว
จะบอกว่ารอบนี้ล้อ ulti fail ไปสองรอบ โดนเวฟไลฮาร์ดเก็บหมดเลย
นี่แน่ โดนป้อมยิงใต้น้อง ล่วงล่วง
เครื่องแม็กคีอีกอะ
ไอ้
เฮ้ย รถมาถึงนี่แล้วนี่หว่า เวรกรรม
โอ้พี่วิน ออกไม่ได้ออกไม่ได้
โอ้ยมันเลือกยิง
No พี่เลือกที่
เวน
ออกไม่ได้โอ้ตายตายตายกูตาย
ไม่เป็นไร
ไปแล้ว หาที่วางป้อมใหม่ก่อน
นี่ติดติดโอ้ยตายติด
กรี๊ด แม่งดันเร็วเหลือเกิน
แมนนี่ละ
อุ๊ย
โอ้โดนพิน
โอ้โห ตายเกลี้ยง ตายเกลี้ยง มันยังไม่มีมาดันรถใช่ไหม
โอ้ย ข้างหลังมา
It's high noon
ตายาข้างหลังมึง <laughs> ตายายังไม่รู้ตัว
โอ้ยเฮียจังแรดโอ้ยจังแรดจังแรดในรู
โอ้ย <coughs> เกนจิเล่นเก่งจุง แมนนี่ฆ่ามัน ฆ่ามันมันโดนดูดอยู่
โอ้ยโอ้ย
ขวามือ
โอ้ยกา อ้าว what
เกนจิแม่งเล่นเก่งอะ
เจออ้อมหลังอะเมื่อกี้
โอ้โอ้โดนโดนโดนโอ้ไอ้นี่มาไอ้นี่มา
จังแรดโอ้ชิตป้อมกูพังอีกแล้วฟัก ออกไปลุยแล้ว
โอ้ยโดนสตัน
เรียบร้อย ลาก่อย
บนฟ้า บนฟ้า
Hero never die
ไป
ทุบป้อมก่อนอึ๊บทุบป้อมก่อน ทุบป้อม ได้แล้ว
โอ้ย
โอ้ยเกนจิมาข้างหลัง
โอ้ย
ลาก่อย